โอ้ พี่น้อง บ่ได้กลับกล้อง จ้า สวัสดีจ้า มาเด้อ กินข้าว อันนี้แกงขี้เหล็กเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้แกงขี้เหล็ก กินข้าว กินข้าว กินข้าวพี่น้อง มา แกงขี้เหล็กกับอันมะเขือกรอบเด้อพี่น้อง พี่น้อง มาเด้อ แกงขี้เหล็กแซ่บ นี่ใส่กะทิมาต้องหลายหนึ่ง อันนี้ไข่มาเด้อพี่น้อง อยากกินก็กินเด้อ เด้อ อยากกินก็กิน แกง ยายก็มักแต่อันเขือกรอบนี่เนาะพี่น้องเนาะ ผู้เฒ่า ขี้เหล็ก มาเด้อ มีพริกมีไฟ ผู้เฒ่าโบราณกินแต่มือเนาะ เนาะ แซ่บ กินช้อนบ่ถนัดเนาะ นั่นคือคนจีนเนาะ คนจีนกินแต่เขียบ เราไปอยู่กับคนจีน ข้าวซ้ำหนึ่งก็อิ่มอะเนาะ ถ้วยซ้ำหนึ่ง ไม่เขียบ จะได้หูอิ่มเนาะตอนแรก มันก็ผัก ได้ดูแล้วเขาก็อ้วนแต่สั่นอิ่ม อิ่ม นี่แหละ นั่นเนี่ย ตะเกียบตัก อิ่มเนาะ แรงมาก ตอนเช้าก็เลยกินข้าวคือเก่าเนาะ มาเด้อ แซ่บหรือยังตัว แล้ว แกงขี้เหล็ก แกงขี้เหล็กใส่กะทิเนาะ แซ่บ ต้มเล็ก ร่นหัวเนาะ ส้ม ดอกขม เด้อ เด้อ แซ่บ เอาก็กินแต่น้ำ ข้าวบ่กิน เด็กน้อยสมัยสมุนจังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ย เลี้ยงยาก บ่คือสมัยแต่ก่อน สมัยแต่ก่อน โอ้ย พ่อแม่พากินหยังก็กินเบิด แกงขี้เหล็กเนาะ แกงขี้เหล็ก ผักขาบ่มีนะปง ผักชีลาวได้มาใส่นี่พี่น้อง เนาะ แซ่บ ขี้เหล็กหายาก หายอดบ่มีพี่น้องเอ้ย เล็มมา มาใส่กะทิแซ่บเลยว่ะ นั่งกินเล่น เอากิน เอากินเด้อ มาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บ ร้านก็มาแต่เบิ่งโทรทัศน์อยู่นั่นล่ะ โทรศัพท์ จ้า ขอบคุณ กดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้อง ขอขอบคุณมากๆ เด้อ แล้วต้นลูกผู้เฒ่าเฮ็ดคลิปเด้อจ้า จ้า ขอบคุณมากๆ ขอให้มีความสุขความเจริญทุกครอบครัว กดไลค์กดแชร์ให้ยาย